วินาทีสุดท้ายใกล้จบ จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากอีกฝั่งของสะพาน ว่าตอนนี้รัฐบาลไทยยอมให้ญี่ปุ่นผ่านทางแล้ว ขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง ทางประยุทธ์ที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่ พร้อมกับตะโกนถามว่า ยอมแพ้มันทำไม เรายังไม่ตาย ยอมแพ้มันทำไม เมื่อเห็นธงขาวโบกสะบัด ประเทศไทยก็พ่ายแพ้กองทัพญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ เหล่ายุวชนทหารและตำรวจทุกนายที่บาดเจ็บได้เข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน ส่วนผู้เสียชีวิตก็ถูกนำร่างไปทำพิธีอย่างสมเกียรติ ซึ่งขณะที่ร่างของร้อยเอกถวิลกำลังถูกเคลื่อนย้าย กลุ่มยุวชนทหารต่างก็ทำความเคารพคุณครูผู้กล้าหาญของพวกเขา อีกทั้งมือที่กำลังห้อยก็ได้ผ่านหัวของวัฒนาไป อย่างกับว่าร้อยเอกถวิลกำลังปลอบขวัญนักเรียนที่เขารักว่าเขาภูมิใจในตัวทุกคนจริงๆ ทุกคนเก่งมาก จากนั้นเหล่ายุวชนทหารก็เดินทางกลับเข้ามายังตัวเมือง โรงเรียนศรียาภัยถูกเปลี่ยนเป็นฐานที่มั่นของกองทัพญี่ปุ่นชั่วคราว ทางชาวบ้านต่างพากันหาน้ำและอาหารมาให้พวกเขา ซึ่งทางชิดชงเองก็นำน้ำมาให้มารุตแม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่เราก็ดูออกว่าเธอไม่ได้โกรธมารุตแล้ว ส่วนพวกทหารญี่ปุ่นก็พากันพูดจาดูถูกว่าทหารไทยมีแต่เด็กๆ สงสัยยังไม่หย่านมแม่ ไปหาผ้าอ้อมมาใส่ไป แต่เสียงหัวเราะของพวกมันก็ต้องหยุด เนื่องจากผู้บัญชาการของฝั่งญี่ปุ่นได้ตำหนิพวกมันว่า พูดไม่รู้จักคิด เด็กพวกนี้เป็นยุวชนทหาร แต่พวกเขาก็สู้อย่างกล้าหาญจงทำความเคารพพวกเขาเดี๋ยวนี้
またいつか光を歌いながら二人手をつないで歩きましょう。明けない夜はないと教えてくれたこと、私の手を引いてくれたこと、あなたを忘れないよ。